าวนางแตนว่าสั่นเพิ่นม่วงสีเหลือง สีธรรมชาติแล้วก็สีแดง ตาฮักตาฮักพอดีคำนาน้ำตาลจังซี่ค่ะมีน้ำตาล มีน้ำตาลแล้วก็มีถุงพลาสติกให้ด้วย แต่ว่าวิธีการก็ง่ายๆ ตั้งน้ำมัน ให้มันเดือดๆให้มันร้อนๆเดือดๆโอเคเลยเห็นไหม ฟูอ่องลองแองแรงขึ้นเลย พอมันนี่สีสวยค่ะ สีสันน่ากินมาก สีสวยสีสันน่ากิน อืมอืมอืมทอดโดนบ่ได้ทอดโดนบ่ได้ สะเด็ดน้ำมันสะเด็ดน้ำมัน อือหือ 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 เป็นไงคะ ดูว่างๆอย่าใส่เวลาว่างให้มันเปล่าประโยชน์ซื่อๆเด้อสบายมากเลย สรรหาสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่มีเวลาว่าง ดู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  สะออนมากค่ะพี่น้องต้นไปก็สะออนน้ำกันบ่ เป็นไงคะ เป็นไงคะ อืมทอดออกมาแล้วงามอีหลีค่ะ งามอีหลีได้สวดโจโกเลย อันนี้คือหนึ่งกิโลเด้อนี่เด้อหนึ่งกิโลทอดออกมาได้ เพิ่นก็สิมีน้ำตาลมาแถมให้พร้อม น้ำตาลแถมให้พร้อม เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำตาลใส่ แล้วก็มีถุงแถมมาให้อีกยี่สิบถุงหนึ่งกิโลนี่กรอกให้ได้ยี่สิบถุง โอเคอยู่เด้ค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำตาลโรยหน้าเด้อบัดนี้เด้อ ได้แล้วเคี่ยวน้ำตาลแล้วเรียบร้อย เอามาโรยเลย ให้ดูก่อนนะคะ เอาน้ำตาลมาโรยแล้ว แล้วก็สีข้นๆข้นๆมันเข้ากัน เด้อ เป็นตาแซ่บอีหลีอีหลอได้เบิ่งดู นี่คือหนึ่งกิโลแล้วทอดออกมาก็จะได้ประมาณนี้เด้อ ผู้ใดอยู่ว่างๆ ทอดออกมาแล้วกรอบดีมากหวานอร่อยใส่ถุงแล้วเรียบร้อยค่ะข้าวนางแตน ข้าวนางแตนหรือข้าวนางแตน นี่แหละเม็ดพอดีคำ ชิมมึงแล้วอร่อยมากเลย ดูนะคะ ขั้นตอนวิธีทำก็ง่ายๆ เพียงแต่เอาลงทอด แล้วก็เคี่ยวๆน้ำตาลมะพร้าวที่มีอยู่ในนั้นแหละเอาใส่แล้วก็มาแพ็คแพ็คแพ็คพอดีคำพอดีคำ อร่อยกรุบกรอบ ทานเป็นของว่าง ทานเป็นของว่างหรือ กินกับน้ำชากาแฟ ก็ได้ หรือจะทำบุญตักบาตรก็โอเคนะคะ